ก็ถ้าสมมติว่าเราไปสู้กับการตลาดของคนอื่นเนี่ย มัน สู้เขาไม่ได้ แต่ NIDA เนี่ยมาแนะนำว่าเออต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เราเพิ่มสูตรเพิ่มสรรพคุณไป
ตอนแรกที่เขาไปดูเนี่ยมันเหม็นหืนแล้วก็หนืดแล้วก็มีตะกอน ถ้าคนซื้อเนี่ยก็คง ตัดสินใจซื้อได้ยากถ้าพูดจริงๆแต่เขาก็เชื่อมั่นว่าของเขาเนี่ยดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเข้าไปคุยแล้วก็ เรียกว่าคุยกับเขาเอาตัวอย่างอื่นให้เขาดูว่าน้ำมันเหลืองที่มันอยู่ในตลาดเนี่ยมันต่างกับเขายังไงบ้างเขาก็เริ่มเห็นว่าเอ้ยของเขาเนี่ยมันสู้ไม่ได้ เขาถึงจะยอมรับในการที่จะปรับสูตรแล้วเราก็ช่วยในการปรับสูตรโดยเอาแพทย์แผนไทยเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยเขาในการปรับสูตรว่าจะต้องปรับยังไงบ้างเพื่อให้น้ำมันเหลืองเนี่ยมันได้คุณภาพอย่างน้อยเทียบเคียงกับสิ่งที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
การพัฒนา การผลิต ตัวสมุนไพรต่างๆเนี่ยทาง NIDA ก็อย่างน้ำมันเหลือง NIDA ก็ได้นำสูตรของมาลัยมหิดลมาประกอบกับภูมิปัญญาที่ผมมีมาจากบรรพบุรุษเนี่ยได้ต่อยอดขึ้นมาแล้วก็พัฒนาคุณภาพของตัวสมุนไพรเนี่ยให้ดีขึ้น
ตัวกระบวนการผลิตเขาเนี่ยเดิมก็มีปัญหานะครับมันถึงทำให้น้ำมันเหลืองเนี่ยเหม็นหืนก็คือมันไม่ได้เป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องก็มีการปรับสูตรของตัวกระบวนการผลิตน้ำมันเหลืองเนี่ยให้มันมีมาตรฐานเพื่อให้ผลผลิตออกมาเนี่ยน้ำมันเหลืองได้สีที่ดีขึ้นความหนืดน้อยลงแล้วก็มีฤทธิ์ที่เป็นไปตามตำรับของแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็มีการชั่งตวงการควบคุมอุณหภูมิกระบวนการผลิตต่างๆเพื่อทำให้มันได้มาตรฐานมากขึ้นแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพของการผลิตเนี่ยก็ดีขึ้นได้น้ำมันเหลืองใช้วัตถุเท่าเดิมแต่น้ำมันเหลืองเนี่ยเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็การคำนวณต้นทุนในการลงบัญชีแล้วก็คำนวณต้นทุนต่างๆเพื่อให้สามารถรู้ต้นทุนที่แน่นอนของ น้ำมันเหลืองที่ผลิตออกมาได้
คือหลังจากที่ NIDA เข้ามาก็ทำให้มีการพัฒนากลุ่มก็สามารถที่จะ ไป สู้กับเขาได้